สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ วอ ซี Safe Zone Z นะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นนะครับ อ่า ก็คือการสมัครใหม่เนี่ยมันแจกโปรโมชั่น สามร้อย ใช่ไหมครับ ก็คือเราต้องไปแชร์เจ็ดกลุ่มแจกโปรโมชั่น สามร้อย นะ แต่เกิดคนที่เติมก็จะได้ของเพิ่มเติมก็คือ เติม ห้าสิบ ทู เนี่ย ก็จะได้เซ็ตเนี่ยครับ ได้สุ่ม ห้า ครั้ง แล้วก็ได้เซ็ตห้าร้อย หนึ่งเซตนะครับ ถ้าเกิดเราเติม หนึ่งร้อยห้าสิบล่ะ เราจะได้เซตห้าร้อย สามเซต แล้วก็จะได้ เซตพันหนึ่งเซตนะครับ แต่ถ้าคนเติมที่ห้าร้อยหรือเติม หนึ่งพัน เนี่ย อ่ะสมมุติเราเติม หนึ่งพัน ใช่ป่ะ เราได้โปรโมชั่นหลักเนี่ย โปรโมชั่นหลักเนี่ย หนึ่งพัน ได้เซตห้าร้อยเนี่ย สิบเซต เราก็จะมาบวกตรงนี้เป็น ยี่สิบห้า เซตประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองสุ่มกันนะครับวันนี้ โอเค ของสุ่มก็มีเทพๆกันไปเลยนะ สมมติเราเติมห้าสิบเราสุ่มห้าครั้งนะ ก็จะได้ของตามนี้เลยครับ แล้วแต่ดวงกันเลย ก็มีทั้งเซตห้าร้อยใหม่ เซตห้าเซตพันใหม่ เซตห้าร้อยเก่า เซตพันเก่านะครับ เอาของแบบเน้นๆกันไปเลย ไม่มีของกากแน่นอนนะครับ สุ่มไลค์ของกาก อ่า เราจะลองสุ่มกันสักสิบครั้งแล้วกันนะครับ ครั้งที่สองครับ ครั้งแรกได้ห้าร้อยใหม่ไปแล้วนะครับ ครั้งที่สองได้พันเก้าครับ อ๋อ แล้วพูดถึงเรื่องการปรับลด damage การปรับลดจำนวนเซตนะครับ ก็คือ damage อ่า damage ห้า อ่า damage พันเก้าจะอยู่ที่ถึกเก้าสิบหกนะครับ ห้าร้อยเก้าจะอยู่ที่เก้าสิบห้านะครับ แล้วก็ปืนจะอยู่ที่ damage สี่ร้อยห้าสิบนะครับห้าร้อยแล้วก็ damage พันอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบนะครับ ส่วนพอมาถึงเรามาปรับ damage ใหม่นะสำหรับเซตใหม่ เซตห้าร้อยเนี่ย ตัวก็จะถึกห้าร้อยไอ้ถึกเก้าสิบห้าเหมือนเดิม แต่หัวเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น เก้าสิบห้าจุดเก้า นะครับ ส่วนปืนจะเข้า damage ห้าร้อยเลย ส่วนถึกเก้าสิบส่วนเซตพันใหม่นะครับ ตัวก็จะถึกเก้าสิบหกเหมือนเดิม แต่หัวเนี่ยจะถึกเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบหกจุดเก้า นะครับ damage ปืนจะอยู่ที่หกร้อยครับ เมื่อผ่านมา สิบห้า วันนะครับ หรือประมาณ ยี่สิบ วันที่โปรโมชั่นอีกใหม่อีกรอบนึงจะมาลงเนี่ย ให้โปรโมชั่นพวกนี้จะเป็นของเก่าแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มันก็จะปรับลดลงมาตามข้างล่างนี้เลยนะครับ ง่ายๆครับหลักการปรับลดปรับเพิ่มนะครับ โอเค เรามาสุ่มกันต่อ ครั้งที่สามครับ ครั้งที่สี่ครับ ครั้งที่ห้าโหพันใหม่ยังไม่ออกนะครับตอนนี้ พันใหม่มันจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสได้นะครับ คือได้ไม่ยากหรอกครับ ส่วนคนมามาใหม่เนี่ย นะครับ ถ้าไม่เติมก็ไปเล่นเซตสามร้อยครับ มันมันก็ยิงพันแตกนะ ไม่ใช่ว่ายิงไม่แตก แต่ว่าต้องใช้คนลุมสองคนสามคนอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดมาหนึ่งหนึ่งเนี่ย อีกคนหนึ่งใช้สามร้อยอีกคนหนึ่งใช้เซตพัน และสามร้อยยิงพันแตกเนี่ย ผมว่าโปรล็อกหัวชัวร์ครับ ส่วนเรื่องการชุดกันโปรล็อกหัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ชุดโปรชุดค้างแตกมีคลิปมาคืนหมดนะครับ คืนให้ผู้เล่นทั้งหมด โอเคครับ ไปเรื่อยๆ เนี่ยหัวพัน แต่ไม่มีของกากแน่นอนครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ ใครที่ ดูคลิปนี้ก็จะมาลองเล่นก็มาลองเล่นกันได้ครับ แล้วก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เราจะทำเป็นคลิปแนว ขำๆนะ ไม่ซีเรียสนะครับ ไม่โชว์เท่นะครับ เพราะว่าผมเล่นกาก ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ สนุกแน่นอน ส่วนของมีแจกทุกวันช่วงเย็นๆนะครับ ก็ผมมีเวลาว่างช่วงเย็นนะ หรือใครที่ไม่มีเพื่อนเล่นก็ทักมาหาผมได้ เฟซน่าจะดูกับกลุ่มกันก็น่าจะรู้ว่า โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ